บรรพบุรุษกัมพูชาคือตัวตะกวด ปรากฏอยู่ในพงศาวดารกัมพูชาเมื่อคราวที่พระพุทธเจ้า เสด็จมาโปรดวนยสัตว์ณดินแดนนี้ในสมัยพุทธกาล ได้พบกับตัวตะกวดที่มีลิ้นสองแฉกตัวหนึ่ง ที่มีใจศรัทธาต่อพระตถาคต ได้เข้ามากราบถวายบังคม แล้วร่วมสดับฟังธรรมพร้อมกับพญานาคและเทวดา พระพุทธองค์ทรงให้คำพุทธพยากรณ์ไว้ว่า ต่อไปเกาะโคกนี้จะงอกเป็นแผ่นดิน ตะกวดตัวนี้ในภายภาคหน้าจะได้เกิดมาเป็นกษัตริย์ครองกรุงอินทรปัตถนคร และลูกหลานจะได้ครองต่อมาที่ชื่อว่า กรุงกัมพูชาธิปดี และบรรดาผู้คนในราชธานีนี้ จะพูดจาสิ่งใด ๆ ไม่ค่อยยั่งยืน หรือไม่อยู่ในสัตยานุศักดิ์เพราะบูรพากษัตริย์ ตั้งต้นแผ่นดินนี้กำเนิดมาจากตะกวด อันมีลิ้นแฝดแตกแยกออกเป็นสองซีก ไม่น่าละดินแดนแห่งนี้ถึงเป็นแบบนี้